สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็มาพบกับครูแอลนะคะ วันนี้ครูแอลจะสอนเด็กๆเรื่องอุปกรณ์ในฤดูหนาวนั่นเองนะคะ เด็กๆคะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คืออะไรคะเด็กๆ อะไรคะ กางเกงขายาวใช่ไหมคะ เด็กๆที่บ้านเด็กๆต้องเตรียมไว้แล้วนะคะ ต่อไป แทน อะไรคะเด็กๆ เสื้อกันหนาวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเสื้อกันหนาว ถ้าเราไม่ใส่เสื้อกันหนาวร่างกายเราจะเป็นยังไงคะ ร่างกายเราก็จะหนาวสั่น เพราะว่าเราไม่มีเสื้อกันหนาว เพราะว่าเสื้อกันหนาวเนี่ย เวลาเราใส่แล้วจะทำให้ร่างกายเราเป็นยังไงคะ ร่างกายอบอุ่นนะคะ แล้วก็ป้องกันอากาศหนาว ปอดของเรานะคะ จะไม่ทำให้เราปอดชื้นนะคะ เด็กต้องเตรียมเสื้อกันหนาวไว้ด้วยนะคะ ต่อไป อุปกรณ์ต่อไป เขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ถุงมือกันหนาวใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาหนาวจัดเนี่ย มือของเราก็จะเป็นยังไงคะ เย็นใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะ มือของเราก็จะเย็น มันทำให้มือเราเนี่ยเย็น แล้วก็ ถ้าเราใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือเราก็จะเป็นไงคะ มือของเราก็จะอุ่นใช่ไหมคะ ต่อไป แทน อะไรคะเด็กๆ ถุงเท้านะคะ เวลาหน้าหนาวเนี่ยเราก็ต้องใส่อะไรด้วยคะ ใส่ถุงเท้าด้วยเพื่อให้เท้าเราเป็นยังไงคะ อบอุ่นใช่ไหมคะ ไม่เย็น ถ้าเราไม่ใส่ถุงเท้า เวลาเราไปเหยียบพื้น บ้านเราเป็นปูน อย่างเช่นบ้านเราเป็นปูน เป็นไม้เนี่ย เด็กๆก็จะสัมผัสได้ว่าพื้นเราจะเป็นยังไงคะ เย็นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใส่ถุงเท้าแล้ว เท้าเราจะเป็นยังไงคะ เท้าเราก็จะอุ่นนะคะ ต่อไป แทน อะไรคะเด็กๆ หมวกกันหนาวใช่ไหมคะ ทำไมเราถึงต้องใส่หมวกกันหนาวคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปที่ข้างนอกใช่ไหมคะ เพราะว่าอากาศบนท้องฟ้าเนี่ย มันก็จะมีน้ำอะไรคะ มีน้ำค้าง มีหมอกใช่ไหมคะ ตกมาใส่หัวเรา ก็จะทำให้เราเป็นยังไงคะ ฮัดไส้ ทำให้เราเป็นหวัดนะคะ ถ้าเด็กๆออกไปข้างนอก หรือว่าไปเที่ยวสถานที่ต่างๆตอนกลางคืน หรืออากาศตอนที่มันเย็นๆเนี่ย เด็กๆก็ต้องใส่อะไรด้วยคะ ใส่หมวกเพื่อไม่ให้อะไรคะ ตกใส่หัว น้ำค้างนั่นเองค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย หมวกกันหนาวใช่ไหมคะ ยังไม่หมดนะคะเด็กๆแทนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ผ้าพันคอนั่นเองค่ะถ้าอากาศเย็นมากๆเนี่ยเด็กๆก็ต้องเอาผ้าพันคอนะคะมาพันคอของเราด้วยเพื่อเป็นยังไงคะเพื่อให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะถ้าเวลาหนาวมากๆเนี่ยเด็กๆก็จะหนาวสั่นมากๆเลยเด็กๆก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ในกันหนาวไว้นะคะเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยอบอุ่นนะคะไม่ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ที่คุณครูสอนวันนี้นะคะร่างกายเราจะเป็นยังไงคะร่างกายเราก็จะไม่สบายเป็นหวัดง่ายนะคะดังนั้นถ้าฤดูหนาวแล้วเด็กๆก็ต้องใส่อะไรคะใส่เสื้อกันหนาวใส่อะไรอีก เสื้อผ้าแขนยาวทำให้ร่างกายเราอบอุ่นเข้าไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาแต่งตัวในฤดูหนาวกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เด็กๆต้องใส่สวมใส่ในฤดูหนาวเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเมื่อสักครู่เราเรียนอุปกรณ์ในฤดูหนาวไปแล้วใช่ไหมคะที่คุณครูนำรูปภาพมาให้เด็กๆดูใช่ไหมคะว่ามีอุปกรณ์กันหนาวอะไรบ้างนะคะต่อไปเด็กๆสังเกตดูร่างกายในตัวของคุณครูสิคะว่ามีอุปกรณ์กันหนาวอะไรบ้าง อันนี้อะไรคะเขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆถุงมือกันหนาวใช่ไหมคะแล้วนี่ล่ะคะเขาเรียกว่าอะไร เสื้อกันหนาวใช่ไหมคะแล้วที่คุณครูใส่ที่ตรงคอนี่ล่ะคะเด็กๆเขาเรียกว่าผ้าพันคอใช่ไหมคะ แล้วคุณครูก็ใส่กางเกงอะไรคะกางเกงขายาวนะคะแล้วก็ใส่อะไรด้วยคะใส่ถุงเท้าใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญต้องมีอะไรด้วยคะ มีหมวกกันหนาวใช่ไหมคะอันนี้ก็คือการแต่งกายในฤดูอะไรคะในฤดูหนาวใช่ไหมคะ เมื่อหนาวจัดมากๆเด็กๆก็ต้องทำให้ร่างกายเราอบอุ่นด้วยอะไรคะ เสื้อผ้าอุปกรณ์กันหนาวนะคะถ้าเราไม่มีอุปกรณ์กันหนาวไม่มีเสื้อผ้ากันหนาวเนี่ยเราจะเป็นยังไงคะเด็กๆร่างกายเราก็จะหนาวสั่นใช่ไหมคะแล้วก็เป็นอะไรอีกคะก็จะทำให้เราปอดชื้นแล้วก็เป็นอะไรอีกคะฮัดชี่ เราก็จะเป็นอะไรคะเป็นหวัดได้ง่ายนะคะแล้วที่สำคัญถ้าเด็กๆไม่อยากป่วยในฤดูหนาวเด็กๆก็ต้องกินอะไรคะกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเราอบอุ่นเข้าไว้นะคะ วันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนอะไรคะ อุปกรณ์การหนาวใช่ไหมคะ การแต่งกายในช่วงฤดูหนาวนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ คุณครูมีใบงานเสริมประสบการณ์มาให้เด็กๆดูที่เราได้เรียนไปสักครู่นี้อุปกรณ์ในฤดูหนาวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่คุณครูสอนไป เด็กๆดูรูปภาพได้เลยค่ะ เด็กๆดูรูปภาพนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ วงกลมอุปกรณ์ในฤดูหนาวเท่านั้นนะคะ เด็กๆมาดูซิว่าอุปกรณ์ในฤดูหนาวที่คุณครูสอนไปเนี่ยมีอะไรนะ อันนี้อะไรคะเด็กๆหมวกกันหนาวใช่ไหมคะ มีไหมคะที่คุณครูสอนไป ถ้ามีเด็กๆก็ วงกลม ต่อไป มีอะไรอีกคะที่คุณครูสอน เด็กๆก็มาดูรูปภาพ อันนี้อะไรคะเด็กๆ ผ้าพันคอมีไหมคะที่คุณครูสอน มีใช่ไหมคะ มีก็เด็กๆก็วงกลม ต่อไป มีอะไรอีกคะเด็กๆ ช่วยคุณครูคิดด้วยนะคะ มีอะไรคะ กางเกงขายาวใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลม ใช่ไหมคะ ต่อไปมีอะไรอีก เสื้อกันหนาว เด็กๆก็วงกลม มีอะไรอีกคะเด็กๆมีถุงมือ นี่ถุงมือกันหนาว มีอะไรอีก นี่ก็เป็นเสื้อกันหนาวนะคะ แล้วก็อะไรคะ รองเท้าหรือว่าถุงเท้า อันนี้เขาก็จะมีถุงเท้าข้างในในตัวนะคะ เป็นรองเท้ารองเท้าที่มันเป็นขนนะคะ เวลาเราใส่แล้วก็จะอุ่นนะคะ หมดหรือยังคะเด็กๆ หมดแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆวงกลมเสร็จแล้วนะคะ อุปกรณ์กันหนาวนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูสอนเด็กๆเรื่องอะไรไปนะคะ อุปกรณ์กันหนาวใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เตรียมอุปกรณ์กันหนาวแล้วก็ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นโดยใส่อะไรคะ ใส่เสื้อผ้ากันหนาว ใส่อุปกรณ์กันหนาวเพื่อให้ร่างกายเราเป็นยังไงคะ อบอุ่นเพื่อให้ร่างกายเราไม่เป็นหวัดง่ายๆนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ